Over there. <laughs> ถุงละ50ถุงละ20แตงโมถูกแท้แตงโมถูก <laughs> แตงโมถูกถูก
45.
45
Gee.
พุด3 โล 100จ้ามังคุด3 โล 100
3 โล 100จ้าเหลือสองถุงจ้าซอยนี่ล่ะ
3 โล 100
3 โล 100เหลือสองสามเอาเด้อ
จ้า40 40นี่สับปะรด มีอะไรอีก40มังคุด40อ๋อทุเรียนทุเรียน <laughs>
อะไรไก่พูดยังไง
ทุเรียน
250.
ตรงนู้น
Huh?
ผลไม้ ไปดูตรงนู้น
Ah.
มีแค่โลกว่าครับ ที่ถามมาแล้วมาดูได้เลย
Yeah. That's that guy, isn't it?
I think they're fresh. โทษ
Oh, he's got a lot of stuff here today.
Have a look ก่อน
He's got more, huh? Yeah.
นี่แหละ
The same guy.
อืม Same shop.
Got stuff.
เอาเงาะ
อันนี้โรงเรียนค่ะ2 โล 90
อืม อันนี้เหมือนกัน
อันนี้สีค่ะ
อืม
สีทอง3 โล 100
อืม เอานี้3 โล
ค่ะ ชิมได้นะคะหวาน
อันนี้ถุงละ3 โลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
3 โล
นี่นะคะ
อืม โอเค แล้วก็
อันนี้กินได้ทุกลูกนะคะรับประกันเพราะว่าคัดเอง
รับประกันใช่ไหมรับเอง
ใช่ค่ะรับประกันเลยมีปัญหาบอกได้
อืม เอาโรงเรียนเนาะ
จากโรงเรียน2 โล 90 อันนี้โลนึง
2โล 90 ฮะ
อันนี้โลหนึ่ง45 บาท
โลหนึ่ง 45
2 โล 3 โล 100
3 โล 100อืม 5 2 โล 90
อันนั้นจะเป็นสีทองแต่หวานรสเหมือนกันค่ะ
อันนี้3 โล 100เอานี้ดีกว่า วันนี้ไม่ไปโรงเรียน วันนี้กินเงาะ
วันนี้กินได้ลองดูรสชาติได้ค่ะ
มาซื้อนี่แหละ2 รอบแล้วนี่รอบ3แล้ว
ค่ะ
<laughs> สวัสดีพี่ๆนะคะ สวัสดีพี่นิกรนะคะ พี่น่านนครแล้วก็สาวไทยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ครับ
Put them in the car, huh?
ได้มังคุดได้มังคุดกับได้เงาะ
Yeah.
<laughs>
I got put in the car.
เอาไปใส่รถก่อนใช่ไหม
Yeah.
มาตลาดมาตลาดน้องอาร์มทวีสวัสดีค่ะ ทุเรียน ไม่รู้โลเท่าไหร่
Mm.
ไม่รู้ ทุเรียนโลเท่าไหร่
One, two, three, four, five pieces
อ๋อ
for 26.
26คืออะไร
Sorry, 26
400
260. Huh?
260
Mm. Not bad, really, eh? Have a look inside. See what they got.
โอ้มะม่วง
Come on, huh?
อันอยู่บ้านหนูมีอยู่หนูหากเห็นเราสะออนคือกัน หนูของกระต้อยหลังบ้านหนูอยู่บ้านปลูก อันนี้พันธุ์หยังจ้ะ
ย่างเมืองยาก
เออแม่นแม่นอันเดียวกันจ้ะ
ย่างเขียวของ
อืม ของรับมาหรือซื้อจ้ะ
ของ นี่แหละ
อ๋อจ้ะ นี่ลูกใหญ่เหมือนกันที่บ้าน <chuckles> พ่อใหญ่เอาอัน เอาแตงโมไปบ่ darling 50
It's not bad, eh?
เราจะกินเบิดบ่
Good price.
อันนี้50 บาทค่ะอันนั้น 20 อันนั้น100ค่ะ
I think.
อืมอันข้างบ้านของก็เอามาให้แต่ว่า ก็อยากได้ <laughs>
แดงหวานนี่ดีค่ะ
คันเป็นงานแบบซั้นดีเนาะ
ค่ะแม่น
งานบุญงานหยังน่ะแหม
ค่ะ เอาไว้ได้เป็นอาทิตย์นะค่ะบ่เสียง่าย
แม่นบ่
ค่ะถ้าซื้อไปมันก็ดีอย่างหนึ่งไม่ได้เจ็ดลูก
เออ
ค่ะมันได้พิเศษอีกลูกหนึ่งเป็นสามลูก50
หนูเอาอันนี้ล่ะ
ค่ะ
อันนี้สีแดงแม่นบ่บ่แม่นสีทอง
แม่นแม่นสีแดงค่ะอันนี้พันยาค่ะ
อืม เอาอันไหน darling เอาอันไหน
I don't know. Don't do
เอานี่เหรอ อันนี้แหละ
Maybe that one without too many marks on, just the
อา เอาแตงโมให้คุณเก๋2 ลูก
flower.
<laughs> เอาแตงโมเนาะ แตงโมให้พี่เก๋ ถุงละ20ก็มีน่ะ20ก็ได้3ลูกแน่ะ เอาถุงละ50นี่แหละ
Yeah.
อันเนี้ยโอเคแต่ว่าอันเนี้ย
Yeah, don't no, get another one. Anyway.
อันนู้นเหรออันเนี้ย
Yeah.
อ๋ออันนี้
Mm. Maybe that one.
อันนี้เหรอ
Mm. Oh, maybe.
คือกันบ่
ขอบคุณค่ะ
Okay.
เลือกเด้นะ <laughs> เลือกแตงโม <chuckles> อันนี้เหรอ darling
Yeah, I think so. Yeah, I think that's okay.
อะ
As
ไม่รู้จะเลือกอันไหน
long as you make the right <laughs> choice.
อุ๊ยหกตกตก
There you go.
อืม
Put that in the back.
อืม <chuckles> ได้ไหม
Okay, mate.
ได้ ส่งมาส่งมาค่ะเอาหน่วยใหญ่ๆชอบใช่ไหม <chuckles> พี่เก๋เอาหน่วยใหญ่ๆ อ๋อ นี่ก็จะไปเลาะตลาดเหลืออีก3 นาที น้องเขยอุบลสวัสดีค่ะ จะได้บำรุงกันชนหน้าให้ใหญ่ <chuckles> น้องเขยอุบลขอบคุณมากนะคะสาวไทยขอบคุณมากนะคะ ก็ ไม่มีคอนเทนต์อะไรก็มาตลาดเนาะ กางเกงกางเกง กางเกงช้าง อู้น่าซื้อไปเที่ยวพัทยา darling
Mm.
เออเดี๋ยวไอ้ก็ จ้าเดี๋ยวมาดูอาทิตย์หน้า พี่ darling ว่าจะไปพัทยากัน ก่อนกลับไงเดือนหน้าเดือนนู่นน่ะ มาซื้อกางเกงช้างไปเดินเล่น โอ้เสือหมากกะแลง
Got a lot, eh?
เออเสือหมากกะแลง
All sorts. These are the beach stuff.
เดินเลาะเดินเลาะพี่เสน่ห์สวัสดีนะคะพี่นิกรขอบคุณมากนะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงแล้วอีก2 นาที โอ้ไส้กรอก <chuckles> ว่ารู้ ว่ารู้น้ำเล่าจักสิ
Oh, 34.
Up to you. <laughs>
หนึ่งใบไหม
หนึ่งใบ
อืม
34มี
อ๋อโอเค
มีย่างอันนี้ด้วยไส้กรอก น้ำบ้านดายัง10 บาทอยู่นะ อันเนี้ย มีแก้วเล็กแก้วเล็ก10 บาทแก้วใหญ่ไปแก้วกลาง20แก้วใหญ่25กาแฟ กาแฟแล้วก็น้ำ ดื่มไทย
บ่มี
Yeah, I want some to see. And I got the jet on the front.
Up to you. อ่า
And you know what I wanted?
What?
And it's worked out exactly right. You know what I wanted?
What?
It's a gal.
อ๋อ
And it's right in the middle
เออ
with the one I want.
คุณบีสวัสดีค่ะคุณบี
That's
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ
lucky as anything. See what happens.
<laughs> โสโสมีเรื่องให้โส <chuckles> อ้าวข้าวหมากวันนี้ไม่มี
Mm.
บอกส้มบอกเงาะ ผลหมอกผลไม้ <chuckles> อ้าวมีอะโวคาโดมาขายตรงนี้ด้วย
Mm.
เราซื้อเราโลละ90เออเราซื้อมาจากโลตัสแล้วไง อืมโลละ90ไม่แพง
Not bad, eh?
อืม
Long ones. We don't see them here very often.
อ๋อ นี่ๆๆๆขนมครกไม่มาบ่ เอา บ้า บิ่น
Oh, that one we need to get some.
นี่บ้าบิ่นต้องให้ปีเตอร์ลองสักครั้ง
Mm. All right. Mm.
25เนาะ
ขอบคุณมาก
มีเหรียญ
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ มาเด้อขนมขนมนี่ อัพเดี๋ยวถ่าย คนปิ้น <laughs> ถ่ายโชว์ <chuckles>
Oh wow.
เด้ถ่ายโชว์
Mm.
เพราะว่าเดี๋ยวก็ลงแล้ว1 นาที มาเด้อกินขนม ทำเองเหรอคะ อืม ป๊าดหอมมะพร้าว อันนี้บ้าบิ่น
Mm.
อ๋อ คุณน่ะ นี่ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ จะขออนุญาตลงเนาะ ขออนุญาตลงนะคะ ขอบคุณพี่เสน่ห์นะคะ คุณพึ่งสาวไทย พี่นานคร พี่นิกรนะคะ พี่เก๋ แล้วก็น้องเขยอุบลนะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ขออนุญาตลงเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เอาบ้าบิ่นเด้อคนละชิ้นคนละชิ้น